ตรัสถึงการสังเกตคนดี คนดีหรือสัตบุรุษ
ใช่ ใช่
แค่ง่ายๆแค่นั้นเองที่กล้าที่จะบอกความไม่ดีของตัวเอง
ใช่ ใช่
แล้วก็ไม่พึงที่จะพูดถึงความดีของตนเองเหรอคะ
คือพูดให้น้อย
พูดให้น้อย
ถ้าไม่มีใครถามก็ไม่ต้องพูดถ้ามีใครถามก็พูดนิดหน่อยอ่าเหมือนกับความดีเราให้คนอื่นเขาพูดแทน
จริงเหรอคะ
อย่างเนี้ยอ่าให้หลีกเลี้ยวลดหย่อนยากล่าวความดีของตนเองโดยละเอียด อ่า
ถ้าเราเป็นคนดีห้ามพูดว่าโอ้โหพี่เนี่ยทำอะไรมามากนะน้อง พี่เนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กพี่อย่างนั้นสมัยนี้พี่อย่างนี้ไม่ต้องพูดพูดสั้น
อืมใช่ใช่ถ้าเขาไม่ถาม
ๆถ้าเขาถาม
ถ้าเขาถามก็พูดเล็กน้อย
แล้วเวลาคนคนเขาขอประวัติเนี่ยนะคะโยมก็ต้องเขียนประวัติความดีห้าหน้าให้เขาให้ยศให้ลดลงเหลือแค่ครึ่งหน้าพอเหรอคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า <laughs> นิดหน่อย
เอาแค่นิดหน่อยพอ
อ่าฮะ
ข้อสังเกตในเรื่องนี้คืออะไรทำไมพระพุทธองค์เนี่ยห้ามคะ
แหมถ้าเขาไป
เขาทำดีจริงอะตั้งห้าหน้านะคะท่าน
อ่าฮะ ใช่คือถ้าคนคนอื่นได้พูดเนี่ยมันก็จะดีกว่าและถ้าเขาไปไปเจอความดีของเราที่เราไม่ได้บอกเนี่ยนะเขายิ่งน่าจะ
เขาจะเขาจะซึ้งใจรู้สึกว่าเป็นคนดีจริง
อ่า ใช่ใช่
ค่ะ
อ่าอ่ามีความ อ่าถ่อมตนหรืออะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องของความไม่ดีเนี่ยที่โยมพูดเรื่องเปิดเผยเนี่ย
ค่ะ
พระเจ้าเคยตรัสอย่างนี้ว่าผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษ
ค่ะ
แล้วทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น คือการที่คนมาเปิดเผยความดีแสดงว่าเขาเห็นแล้วว่าเนี่ยคือความไม่ดี เรียกว่าเห็นโทษโดยความเป็นโทษ นะ
ถ้ามาเปิดเผยความดี
ใช่ไอ้ถ้ามาเปิดเผยความไม่ดีใช่
เปิดเผยความไม่ดีค่ะ ของตนเองนะคะ
เขาอ่าของตนเองเขาจะเห็นแล้วว่านี่คือความไม่ดี ไม่งั้นเขาไม่เห็นเนี่ย
สำนึกแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าบางคนไม่สำนึกว่านี่คือไม่ดีไง
ค่ะ
แต่ถ้าเขามาเปิดเผยแสดงว่าเขาสำนึกถ้าบุคคลสำนึกได้แสดงว่ามีโอกาส ปรับปรุงตัวเองได้กลับตัวกลับใจได้นะ
กลับตัวกลับใจ ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเป็นอสัต
อ่าฮะ
คนไม่ดี
อือฮึ
ก็มักจะพูดแต่ความดีของตัวเอง
ใช่
และไม่เปิดเผยปิดบัง
นะ
ไม่เปิดเผยและซ้ำจะปิดบังความผิดความชั่วของตนเอง
อ่า ของตนเอง ใช่ใช่
แม้ถูกถามก็จะไม่พูด
ไม่พูด
พุทธวจนะใช้คำว่าเลี้ยวลดเหรอคะ
อ่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนอย่างเนี้ย
หลีกเลี้ยวลดหย่อน
อ่า คือเขาก็ไม่ได้โกหกนะแต่เขาพยายามลดทอนน้ำหนัก ให้มันลดลงไปเบี่ยงเบนประเด็นนะอะไรไปอย่างนี้หลีกเลี้ยวลดหย่อน
พวกนี้นี่ดูง่ายนะคะจริงๆแล้ว
อ่าฮะคือถ้าเราฝึกตนมาแล้วเนี่ยเราจะดูง่าย ถ้าคนไม่เคยฝึกไม่เคยทำอะไรตรงๆก็จะดูยากแต่ถ้าคนเคยฝึกฝืนใจฝึกหัดขัดเกลากิเลสตัวเองเนี่ยจะดูง่ายเพราะจะรู้ว่าเอ๊ะกิเลสมันดึงเราไปอย่างเงี้ยเราจะแก้ยังไงเราจะหลบหลีกยังไงคนที่ดูจิตตนเองอยู่เสมอเนี่ย ก็จะฉลาดในวาระจิตของผู้อื่นเหมือนกัน อย่างนี้
เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพูดยอมรับผิด
อือฮึ
พูดถึงความไม่ดีของตัวเองซึ่งมันก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ซึ่งมันก็มีผิดมีชั่วกันได้
นะฮะ ใช่
แต่การที่จะยอมรับผิดเท่ากับว่านั่นคือได้ฝึกแล้ว
ใช่ใช่
และเมื่อเปิดเผยก็เหมือนกับปวารณาว่าน่าจะไม่ทำผิดอีกแล้วละมั้งคะ
อ่า ก็คือได้สำนึกแล้วว่านี่คือโทษ
ค่ะ
เรียกว่าเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืนตามธรรมแล้วก็บอกว่าจะสำรวมระวังต่อไปนะนี่แหละเขาต่อไปจะเจริญ
แล้วคฤหัสถ์โดยทั่วไปก็ต้องมองตรงนี้ให้ตรงกันด้วยนะคะว่าตรงไหนคือดีมนุษย์คนนี้คือสัตบุรุษมนุษย์ลักษณะแบบนี้คืออสัตบุรุษ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ถ้าคนทั่วไปมองไม่เห็นแบบนี้ที่อยู่ที่ยืนของคนดีจะไม่มีนะคะท่าน
นั้นก็ต้องส่งเสริมคนดีให้มาก นะ
ค่ะ
พระเจ้าจึงให้ฝึกตนเองไง คือไม่ต้องฝึกคนอื่นอ่ะฝึกตัวเองฝึกตัวเองให้มาก